นักเรียนนักเรียนตบมือทำไม นักเรียนเล่นอะไรอยู่เล่าให้ครูฟังหน่อยสิกำลังเล่นอะไรอยู่กำลังเล่นอะไรอยู่
เชื่อมคำค่ะ
เตรียมคำอ่ะลอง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 เล่นให้ครูฟังสิให้ครูดูสิอ่ะ อ่ะเร็ว
ไอ้ก่อนไอ้ก่อนเอาไอ้ก่อนไอ้ก่อน
อ่ะเล่นยังไงลูก
ไดมอนด์เลยไดมอนด์เลยต้นไม้ไม้อะไร ไม้ไม้ไม้อะไร ไม้อะไร เอาตาเขาเหรอ
ไม่อะไรแม่ไม่เหรอ
ตาหมู ฮะตาหมูตาหมูไม่เลยนะ ไม่ไม่อะไร ไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ไม่ดี
ไม่ไม่ดีอ่ะต่อไปดีดี
ดีใจ
ดีใจดีใจดีใจ
ใจใหญ่
ใจใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
มาก มากน้อย
มากน้อย
น้อยอะไร
น้อยอะไร
น้อยน่ะ
น้อยนานาอะไร
ไหนวะ
นาวะนาอะไรครับ
นาหมา
โอ้ยนาโอ้ยเอาสุภาพหน่อย
แม่เมีย
อ่ะ อ่ะหมาอะไรหมาน้อย
หมาเยอะ
หมาเยอะเยอะแยะ
เยอะเกิน
เยอะเกินเกินไป เกินอะไรเกินอะไร
เกินทาง
เกินอะไรนะ
เกินทางค่ะ
เกินทางแปลว่าอะไรเกินทางอ๋อมันมันมันเลยเส้นใช่ไหมเกินทางอ่ะแล้วอะไรอีกทางอะไรทางเดิน
ทางกลับทางกลับกลับกลับ
ทางกลับ
กลับบ้าน
กลับบ้าน กลับบ้านแล้วอะไรอีก
บ้านบ้านมันเล็ก
บ้านเล็กเล็ก
เล็กมาก
เล็กมาก
มาไหมมากเยอะ
มากเยอะอีกแล้วมากเยอะอีกแล้ว เยอะอะไรอีก
เยอะ
อันเดิมอีกเยอะมากบ้านเยอะโอ้ยเอาแต่อันเดียวโอเคสนุกมากตบมือตบมือตบมือสนุกมากครับสนุกมาก เออจำได้คนนี้เอาเค้กมากินอยู่ไหนเค้กอยากกินด้วยอยู่ไหนเค้ก
เอาหมดแล้วครับ
หมดแล้วนะโอ้